คือจังมุนๆครับพี่น้องอุ้ย พูนครับพูนครับพี่น้อง ถือครับหลังนี้ครับ พูนพูนพูน นี่ครับพี่น้องครับอุ้ย ใส่ใหญ่เลยครับใส่ใหญ่เลยครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามายามบ่วงหนูกันอีกครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิเก็บกู้เลยล่ะครับ สองมือแล้วครับบ่หมานครับ ป้าครับไปลุ้นไปชมน้ำกันครับพี่น้อง มือเก็บกู้สิหมานให้บ่ครับ หลายมือแห้งพี่น้องครับ สองมือแล้ว บ่มีพานให้เลยครับ บ่มีต่ำบ่มีหยังครับ นี่ครับหลังหนึ่งครับ คือเก่าครับ เก็บเลย มาครับลุ้นกันอีกครับพี่น้อง นี่ขั้นครับ ไม้ก็ออกใจงามอยู่ได้ครับพี่น้อง ไอ้คือเงียบอยู่ครับ ตะกี้ก็ยังต่ำอยู่ หลังนี่ต่ำอีกแล้วครับ ต่ำจังสี่ประจำอยู่พี่น้อง มันเป็นละครับ แต่ว่าบ่ถือครับ มือเก็บกูบ่สิบ่หมานให้บ่ครับ นี่อีกหลังก็อยู่นี่แหละครับ อ้าว หลังนี่เสียครับพี่น้อง นี่ครับปองผมใส่ครับ คือจังมุนๆครับพี่น้องอุ้ย พูนครับพูนครับพี่น้อง ถือครับหลังนี้ครับ พูนพูนพูน นี่ครับพี่น้องครับอุ้ย ใส่ใหญ่เลยครับใส่ใหญ่เลยครับ มาไหนแล้วพี่น้องมาไหนแล้ว จับอย่างแห้งครับ อ๋อ ใหญ่แห้งพี่น้อง ไหนยังคักเลยครับ เป็นพ่อแล้วครับ ตั้งคักเถอะพี่น้อง ถึงมองเอวครับ ผมก็ว่าใส่ผมเฮ็ดบวงหน่อยๆได้ครับพี่น้อง อย่างนั้นคือเข่าหอดเอวครับ อุ้ย ไข่อยู่พี่น้องบ่ขาดครับ นี่ครับ หมานเลยครับพี่น้อง มาถึงมองเอวครับ ไข่อยู่บ่ขาดครับ ใส่ใหญ่เลยครับพี่น้อง เป็นหนูแม่ครับ เก็บก่อนครับแต่ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ขันบ่ว่าเก็บกูกับบ่หมานะครับพี่น้อง โอ้ย นี่ครับ อีกหลังหนึ่งครับ มือเก็บจังสิหมานครับ <laughs> ก็เก็บย้อนสองมือเลยครับพี่น้อง บ่หมานครับ มือที่สามนี่ก็เก็บเลยแล้วครับ ไปครับไปลุ้นกันต่อครับ อยู่หน้างานหนึ่งนี่ก็เงียบแห้งครับพี่น้อง ได้ตัวเดียวก็เงียบเลยแล้วครับ ทางนี้จังไดครับ หืม ทางนี้คือจังหายครับพี่น้อง บ่วงหายไปซ้าย หลังนี้หายครับ คือสิมีคนมาหาอันนี้บ่พี่น้อง หาใส่บ่วงบ่ครับ จังถอนบ่วงผมไปนำครับ ไม้นี่สิอยู่ให้บ่ล่ะครับ โอ้หลังนี้ยังอยู่อยู่ครับ แต่ว่าหลังพูนหายนะพี่น้อง นี่อีกหลังก็อยู่นี่แหล้วครับ พูนครับยังอยู่อยู่ครับ หายไปขั้นหนึ่งเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ เก็บกู้แล้วเลยครับ กับไม้นี่ครับ ก็ยังอีกไม้หนึ่งครับพี่น้อง ไปครับ ไปเก็บอยู่ไม้ผูนต่อครับ อีกขั้นก็อยู่ข้างสระนี่แหละครับพี่น้อง ผมใส่ขั้นเดียวครับ ย่างตำซุมืออยู่ครับพี่น้อง มือนี้จังไดครับ โอ้ยมือนี้บ่ตำให้เลยครับ นี่ครับ ปองเพิ่นออกครับพี่น้องพูนครับ นี่ครับคุยเพิ่นครับ ย่างแปลนเลยครับ หนูยังอยู่อยู่ครับพี่น้อง เป็นปลาหน่อยๆแถวนี้แหละครับ คุยเต็มเลยครับ ก็ได้ไปตัวหนึ่งก็ถือมั่งนี่แหละครับ ส่งโทรศัพท์พังแล้วครับพี่น้องบ่ได้ทายครับ นี่แหละครับ มาหอดอีกหมายแล้วครับ หมายข้างป่าทุเรียนครับ ทางโพนก็ติดป่ามันครับพี่น้อง นี่แหละครับ <coughs> คือเก่าอยู่ครับ ผ่านให้เลย ทางออกบักงามหนึ่ง อีกขั้นก็อยู่นี่แหละครับ คือเก่าอยู่ครับพี่น้อง โอ้ เจ้าของหน้าเพิ่นเผาอันนี้เลยตัวครับ เผาฟางอยู่หน้าครับพี่น้อง แม่นใหม่เบิดเลยบ่ครับบวงผมครับ ไปครับ ผมเฝ้าเก็บกันเด้อพี่น้องครับ สวยเติบเลยครับ ขันมีผลงานกสิทายให้เบิ่งครับ นี่ครับ อีกขั้นก็อยู่นี่แล้วครับพี่น้อง นี่ครับหลังนี้แหละครับย่างต่ำซุมืออยู่พี่น้อง เก็บครับ บวงนี่ผมเก็บได้ครับ จากบวงผู้ใดบ่ครับพี่น้อง ใส่บ่กู้ครับ ผมบ่เอาไปแล้วครับ ไว้นี่แล้วครับ นี่ครับ อีกขั้นครับ อู้หลังนี้ย่างต่ำเลยครับพี่น้อง เบิ่งทีละครับ โอ้ย บ่ถือไอ้น้อ ไปครับ เก็บกันต่อครับ เบิ่งหูเพิ่นทีละครับพี่น้องครับอุ้ย คุณครับ หนูยังอยู่แท้ครับพี่น้อง เบิ่งครับ ยังเป็นเลยครับ นี่นำครับ แป๋วเพิ่นออกครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้โตเลยครับไม้นี่ครับ มีติดตามซุมืออยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็เงียบอีกแล้ว พูนครับทางในครับคือเก่าอยู่ครับพี่น้อง พูนครับ คุยเพิ่นครับ นี่ครับอีกขั้นครับ ผ่านให้เลย ยังอีกสองขั้นสุดท้ายครับพี่น้อง ไอ้บอครับ คือเก่าอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ก็เก็บแล้วแหละครับบ่วงครับพี่น้องสองไม้ครับ ไม้ที่สามมาได้เก็บครับ เป็นไม้ขางคล้องน้ำน้อยๆเนี่ยครับ ไม้ใหม่ครับพี่น้อง เอาไว้ก่อนครับ ถ่าไว้หลุนก่อนครับจักไม้ครับ สรุปผลงานครับ นี่ครับพี่น้องครับ ใส่ใหญ่ใส่งามเลยครับมือนี้ครับ มือเก็บครับจังไดโตครับ ไม้แหลกครับพี่น้อง ตะกี้มีแต่ย่างตำย่างตำครับ แต่ว่าบ่ถือครับ มือนี้เซ็ตผมแล้วครับ ใส่ยังไงเลยไข่ยุบ่ขาดครับ ปะครับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วครับ จังไดก็ฝากพี่ปานาอาซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ มันหมานครับมันหมาน